สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง NoonProperty นุ่นเองค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะพาทุกคนค่ะมารีวิวบ้านนะคะ ที่อยู่บริเวณกบินทร์บุรี ปกติแล้ว เป็นประจำที่นุ่นมารีวิวก็คือจะรีวิวบ้านที่พัทยานะคะ แต่วันนี้เราจะมากันที่กบินทร์บุรีนะคะ วันนี้นุ่นไม่ได้มาคนเดียวค่ะ พาเพื่อน ที่เป็น partner ของโครงการของนุ่นเองมาด้วยนะคะ ก็ขอแนะนำให้รู้จักกับคุณท็อปนะคะ
ครับผมผมท็อปนะครับเพื่อนนุ่นนะครับผม
ค่ะ
อ่า
ก็วันนี้เนาะเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งถ้าใครเคยดูตอนเรารีวิวโครงการแรกจะจำได้นะคะ
ครับ
พามาดู T House เฟส 2 กันว่าเป็นยังไงนะคะ
ก็จะเป็นโครงการที่2นะครับมี4 หลังเท่านั้นนะครับ
ใช่ มี4 หลัง
มาจับมาจองกันได้เลยทีเดียวเชียว
ค่ะ ตอนนี้บ้านเสร็จไปถึงไหนแล้วคะคุณท็อป
บ้านเสร็จประมาณ 90% แล้วนะครับแล้วก็จะพร้อมขายอีกหนึ่งหลังแล้วนะครับผม ซึ่งเมื่อวานนะครับมี ลูกค้านะครับเข้า มาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็สนใจแล้วก็ยื่นสินเชื่อเลยนะครับผม
ค่ะ
อืม
ก็จองไปแล้ว1หลังนะคะ
ครับ
ก็อย่าช้าเนาะมีแค่เหลืออีก3หลังเท่านั้นนะคะ
ใช่
สำหรับใครที่ต้องการบ้านนะคะ ที่บรรยากาศเป็นส่วนตัวนะคะ
ร่มรื่น
ไม่ต้องการ ที่จะมีค่าส่วนกลาง แล้วก็ได้บ้านเดี่ยวเนาะในราคาที่จับต้องได้
อยากได้ ใช่
ที่นี่น่าสนใจมากๆเลย ยังไงก็มาชมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในบ้านกันเนาะ
ใช่ครับ
นุ่นจะพาดู ในบ้านและบริเวณรอบๆบ้านนะคะ อันนี้เป็นบ้านของเรานะคะ ทั้งหมด4หลังนะ ทำ4หลัง นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน เป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ แล้วเอาจริงถือว่าไม่เปี่ยวนะคะ เพราะว่าออกไปนิดเดียวก็จะเป็น หมู่บ้านเจริญทรัพย์เนาะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นตลาดเจริญทรัพย์นะคะ บ้านของเรานะคะ เป็นบ้านเดี่ยวขนาด 50 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านก็คือ 68 ตารางเมตร สำหรับหน้ากว้างของที่ดินของแต่ละบ้านเนี่ยก็คือจะกว้างขนาด 10 เมตร สำหรับตัวบ้านเนี่ยหน้ากว้างก็จะอยู่ที่ 6.5 นะคะ แล้วก็ความลึกเนี่ยก็จะอยู่ที่ 10 เมตร พื้นที่บริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ อย่างที่เห็นก็จะกว้างเลยนะคะ สามารถจอดรถได้2คัน เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังเหลือที่ในส่วนของที่สามารถเอาไว้ปลูก ต้นไม้ปลูกนู่นนี่นั่นได้นะ ด้านหน้าก็จะมีการตกแต่งด้วยลายหินอ่อนสวยงามนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบริเวณรอบๆบ้านก่อนดีกว่าเนาะ โอเค อันนี้นะก็เป็นบริเวณด้านข้างบ้านนะคะ กว้างเลยทีเดียวทั้งสองด้านนะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จดีนะคะเหลืออีกนิดนึง แต่ว่าก็ ไม่นานค่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ ซึ่งถือได้ว่ามีพื้นที่เหลือเยอะมากเลยนะคะ ก็ 2 เมตรเหมือนกันเราทำนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้านะคะ สามารถที่จะต่อเติมเนาะ ใครอยากจะต่อเพิ่มเติมเป็นครัว หรือเป็นห้องอีกห้องหนึ่งก็สามารถทำได้นะคะ พื้นที่เยอะมากๆเลยทีเดียวนะ เหมาะสำหรับใครที่อยากมีบ้านในลักษณะที่เป็นบ้านเดี่ยวนะ แล้วก็มีพื้นที่ที่สามารถต่อเติมได้ แล้วก็ เอาไว้ใช้ประโยชน์ใช้สอยได้นะคะ อันนี้เป็นบริเวณด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็นถนน ค่ะ เดี๋ยวพามาดูบริเวณห้องโถงนะคะ นี่นะ มีขนาดกว้าง 3 เมตรคูณ 7 เมตรนะคะ ซึ่งห้องโถงเนี่ยจะมีลักษณะเป็นรูปตัว L นะคะ นี่นะคะ กว้างเลยทีเดียว ซึ่งขนาดห้องโถง แบบนี้นะคะ สามารถที่จะจุคนได้หลายคนเลยนะคะ ถ้าอยากจะมีปาร์ตี้กันในบ้าน หรือว่าจะจัดสังสรรค์เนี่ยก็สามารถทำได้ในบ้านเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวให้ดูทางด้านนี้ เป็นยังไงคะ ใหญ่โตเลยเนาะ เดี๋ยวเราเข้ามาต่อกันที่บริเวณห้องนอนแรกกันนะคะ ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ของบ้านนะคะ ซึ่งมีขนาด 3.5 คูณ 4.5 เมตรนะ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆนะคะ ซึ่งก็จะมีหน้าต่าง ทั้งสองด้านนะคะ เดี๋ยวให้ดูภาพกว้าง ห้องนอนนี้นะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ โอเค นี่นะบริเวณรอบๆห้อง บริเวณห้องนอนนี้นะคะ มองออกไปเนี่ยก็จะสามารถเห็นวิวนะคะ เป็นวิวต้นข้าว บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็ลมพัดผ่านเย็นสบายนะ ใครที่ชอบ อยู่แบบธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องการให้มีส่วนกลาง มีค่าส่วนกลางอะไรก็สามารถที่จะมาดูที่นี่ได้นะคะ ทั้งพื้นที่เยอะแล้วก็ ในเรื่องของบรรยากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่บริเวณห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวจะพาดูห้องน้ำด้านในนะ ก็จะตกแต่งเนาะสวยงามด้วยกระเบื้องสีขาวตัดดำนะคะ ลักษณะนี้ สุขภัณฑ์ก็ใช้แบบ standard คุณภาพทั่วไปนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณภายในของด้านห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีกระจกอ่างล้างหน้าให้ มาดูที่ห้องนอนที่2นะคะ เข้าไปเลย อันนี้เป็นห้องนอนที่2นะคะ มีขนาด 3 คูณ 3.5 เมตรนะ ก็จะมีหน้าต่างทั้ง2ด้านนะคะ เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆห้องนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะข้างนอก จริงๆเนี่ยลมเนี่ยพัดผ่านเข้า ในทุกๆทางของบ้านเลยนะคะ แล้วช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ ก็บรรยากาศดี อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ ต่อเข้ามานะคะ บริเวณครัวด้านหลังบ้านนะ ก็จะมีขนาดตรงนี้นะคะ อยู่ที่3 คูณ 3 เมตรนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าเรามีการต่อเติมเคาน์เตอร์ครัวให้ด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลย ก็จะมีซิงค์ล้างมือนะ แล้วก็ตู้เนี่ยก็สามารถที่จะเก็บของได้ด้วยนะคะ ปูกระเบื้องอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านในนะ ซึ่งสามารถเก็บของได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ต่อกันที่ห้องน้ำที่2นะคะ ตกแต่งเหมือนกันนะคะ ทั้งห้องน้ำแรกและห้องน้ำที่2 ก็คือใช้กระเบื้องนะคะ สีขาวตัดสีดำ แล้วก็มีลูกเล่นนิดหน่อยสวยงามเลยค่ะ นี่นะ ก็จะมีฝักบัวให้ แล้วก็มีในส่วนของกระจกนะคะ แล้วก็อ่างล้างหน้านะ ตามมาตรฐานทั่วไปนะคะ
สำหรับการเดินทางมา T House Phase 2 ของเรานะครับ เราก็แนะนำนะครับให้ทางลูกค้านะครับ ขับรถมาทางหมู่บ้านเจริญทรัพย์นะครับ พอเข้ามาทางหมู่บ้านเจริญทรัพย์เสร็จแล้วนะครับ พอถึงสิ้นสุดกำแพงของหมู่บ้านเจริญทรัพย์นะครับ ให้เราเลี้ยวขวาเข้ามานะครับ แล้วก็ มาตามถนนนะครับ เข้ามานะครับ ก็จะถึงโครงการของเรานะครับ ซึ่งก็จะเห็นเป็นลักษณะของบ้านของเรานะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็เข้ามาไม่ยากนะครับ สถานที่ใกล้เคียงนะครับ ที่ใกล้กับโครงการของเรานะครับ ก็ขับรถไปแค่เพียง 10 นาทีนะครับ เราก็จะถึงเขตนิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรีนะครับ หรือไปโรงพยาบาลนาดีนะครับ เพียง เวลาประมาณ 15 นาทีก็ถึงนะครับผมแล้วก็ใกล้ตลาดเจริญทรัพย์
ใกล้ตลาดด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ใกล้ตลาด บ้านโคกอุดมสุขนะครับ รวมถึงร้านอาหารมากมายนะครับ ที่อยู่ในบริเวณรอบข้างนะครับ ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของปั๊มน้ำมันก็อยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมันเอสโซ นะครับผมสามารถเดินทางเข้าสู่เขตนิคมอุตสาหกรรมนะครับได้เร็วนะครับแล้วก็พื้นที่ของเรานะครับเป็นพื้นที่ค่อนข้างส่วนตัวมากแล้วก็เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับคุณนุ่นนะครับ
ค่ะก็เนาะบ้านที่อยู่ในแหล่งอำนวยความสะดวกครบครันเนาะ อย่างที่คุณท็อปบอกไปแล้วก็ยังอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอีกก็สามารถหาได้ที่นี่นะคะที่ T House เฟส 2 ของเราเนาะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการพาชมทรัพย์นะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้าชมได้นะคะแล้วก็ในส่วนของเรื่องราคาบ้านแล้วก็การวางจองนะคะที่นี่จะมีตั้งแต่ราคา 1.75 จนถึง 1.85 นะคะขึ้นอยู่กับทำเลและที่ตั้งของบ้านว่าอยู่ในจุดไหนนะคะแล้วก็เรื่องของการวางจองเนี่ยถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถมาจองบ้านกับเราได้เลยนะคะวางจองแค่ 5,000 บาทเท่านั้นค่ะแล้วก็เราเนี่ยดำเนินการเรื่องสินเชื่อให้ฟรีด้วยนะคะมาปรึกษานุ่นได้เลยนะคะถ้าใคร กลัวในเรื่องของว่าเอ๊ะฉันจะกู้ผ่านไหมเนี่ยนุ่นสามารถช่วยคุณได้ค่ะนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือถ้าสมมติว่ามีปัญหาเรื่องการกู้ไม่ผ่านนะคะเรายินดีคืนเงินค่ะเราไม่คิดเงินสักบาทหนึ่งเลยนะคะยังไงก็ลองมาชมกันได้นะคะหรือว่ามาคุยเงื่อนไขกันได้เลยค่ะ สำหรับในส่วนของโปรโมชั่นนะคะเราก็มีโปรโมชั่นให้หลายรายการเลยนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างก็สามารถโทรสอบถามนุ่นได้ที่ 0864597998 ค่ะยินดีให้คำปรึกษาค่ะสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย